ไม่เคยได้ยินชื่อเซียนเหมินนี่หรือ เซียนเหมินหรือที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรเทพสวรรค์ ถึงอย่างไรผู้บำเพ็ญโดยทั่วไปแล้วจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลก จึงมีน้อยคนที่รู้จักเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณท่านผู้เฒ่ามากที่ช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าชื่ออูวี ไม่ทราบว่าจะเรียกท่านเช่นไร ข้าชื่อซุนอู่เต้า แต่ว่าไม่ใช่ข้าหรอกนะที่เป็นคนช่วยเจ้า คนที่ช่วยเจ้าคือท่านอาจารย์ใหญ่ต่างหาก และท่านวางแผนว่าจะให้เจ้าเป็นช่างซ่อมบำรุงที่นี่ ถ้างั้นท่านผู้เฒ่าซุน ข้าสามารถออกไปเดินดูข้างนอกได้ไหม เชิญดื่มซุปโสมก่อนเถอะ ขนาดชื่อสถานที่ยังเกี่ยวกับเซียนเลย งั้นซุปนี่ก็คงไม่ใช่ซุปธรรมดาอย่างแน่นอน เชิญตามข้ามา มันช่างจ้าซะเหลือเกิน นี่มันสวรรค์บนดินชัดๆ ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยว่าบนโลกมนุษย์เหล่านี้จะมีสถานที่สวยงามเหมือนสรวงสวรรค์เช่นนี้ ที่อาณาจักรเทพสวรรค์ของเราแห่งนี้นั้น เป็นที่สำหรับผู้ฝึกตนและผู้บ่มเพาะพลัง ซึ่งวิชาส่วนมากล้วนเกี่ยวข้องกับการใช้กระบี่ จึงทำให้ได้ชื่อว่านิกายกระบี่สวรรค์ อาณาจักรแห่งสวรรค์แห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณภูเขาคามที่มีขนาดใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งของอาณาจักร ฉะนั้นจึงอาจเรียกได้ว่าเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งได้เลย นิกายกระบี่สวรรค์ชื่อฟังดูสุดยอดไปเลยนะขอรับ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จากนั้นก็ตามข้าขึ้นมาบนเขา ระหว่างนั้นข้าจะค่อยๆเล่าเรื่องสถานที่แห่งนี้ให้เจ้าฟัง ขอรับ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายกระบี่สวรรค์นั้นก็คือท่านอาจารย์ใหญ่ เป็นท่านเทพที่มีวรยุทธ์แกร่งกล้าที่สุดที่ได้เล่าต่อกันมา รองลงมาก็คือเหล่าศิษย์พี่ สุดท้ายก็คือเหล่าลูกศิษย์ที่อยู่ในนิกายและนอกนิกาย แต่ว่าระหว่างศิษย์ภายในนิกายและนอกนิกายก็มีสถานะที่แตกต่างกันอยู่ ศิษย์นอกนิกายจะมีจำนวนมากกว่าศิษย์ในนิกายหลายร้อยเท่า ซึ่งภายในหุบเขานี้ที่มีเยอะที่สุดก็คือศิษย์ที่คอยดูแลสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์ ดูแลต้นไม้ ทำความสะอาด รวมไปถึงการจัดการเรื่องอาหารและที่อยู่ให้กับผู้บำเพ็ญอย่างพวกเรา งานที่กล่าวไปนั้นล้วนเป็นงานของพวกเราสำหรับศิษย์ในนิกายจะมีศิษย์รับใช้หลายร้อยคน ส่วนสำหรับศิษย์นอกนิกายจะมีแค่สิบกว่าคนเท่านั้น ศิษย์รับใช้เหล่านี้จะไม่สามารถออกไปไหนได้ถ้าหากไม่ได้รับอนุญาต เว้นเสียแต่ผู้นั้นจะมีความสามารถทางวรยุทธ์ที่แตะถึงระดับที่หกก่อนอายุสิบห้า หรือก็คือถ้าหากสามารถทะลวงผ่านขั้นที่หกได้ก็จะมีโอกาสได้สอบเพื่อที่จะได้รับการเข้ารับเป็นศิษย์ที่แท้จริง หลังจากนั้นก็ไม่ต้องคอยทำงานรับใช้บริการอีกแล้ว สามารถที่จะเริ่มบำเพ็ญฝึกฝนได้เลย น่าเสียดายที่ข้าในตอนนั้นขาดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฮ่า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  ข้าได้เป็นศิษย์นอกนิกายแล้ว ข้าสามารถที่จะบำเพ็ญได้แล้ว อายุสิบห้าปีงั้นเหรอ งั้นอีกแค่สองเดือนข้าก็จะสิบหกแล้วนี่ แย่จังถ้าหากไม่ถูกทำให้วรยุทธ์หายไปซะก่อน ขอแค่ฝึกอีกไม่กี่วันข้าก็สามารถแตะถึงระดับที่หกได้แล้ว อูวีจำเอาไว้นะ การเป็นศิษย์รับใช้ข้อควรระวังที่สุดก็คือ อย่าไปมีเรื่องกับพวกเทพสวรรค์เป็นอันขาด ถึงแม้ว่าจะเป็นศิษย์นอกในนิกายก็ห้าม เพราะมันจะส่งผลร้ายกับเจ้าอย่างแน่นอน จำให้ขึ้นใจล่ะ วางใจเถอะขอรับ ข้าจะจำไว้อย่างแน่นอน รีบก้มหัวเร็ว นั่นคือนายท่านสูงสุด ซูเยียนหลี ท่านคือลูกศิษย์ที่ได้รับการสืบทอดโดยตรงจากท่านอาจารย์ใหญ่ ระดับของท่านนั้นสูงที่สุดในหมู่ลูกศิษย์ในนิกาย นายท่านซูเยียนหลี ค่อยยังชั่วที่เทพสวรรค์ยังไม่เห็น ไม่งั้นหัวเจ้าได้หลุดออกจากบ่าแน่ๆ ที่แท้โลกของชาวสวรรค์ โลกของผู้ฝึกตนมันโหดร้ายกว่าที่คิดนะเนี่ย ท่านผู้เฒ่าซุน รอบการสอบของเหล่าศิษย์รับใช้นั่นคือช่วงไหนหรอครับ ภายในสองเดือนนี้ พวกเรามาถึงแล้วข้างหน้าคือสวนสัตว์สวรรค์ หน้าที่ของพวกเราในวันนี้ก็คือการดูแลเหล่าสัตว์สวรรค์ทั้งหลาย ซุนอู่เต้าเจ้านั่นใครกัน ผู้ดูแลศิษย์รับใช้เจ้าสวี เขามีชื่อว่าอูวี เขาน่าจะเป็นคนที่ถูกช่วยมาจากแม่น้ำคาม ในสภาพปางตายดูเหมือนจะยังใช้การได้นะเนี่ย มีคนใหม่เข้ามาทั้งทีก็ต้องรับน้องซะหน่อย มาลองปะมือกันสักตั้งขอข้าดูฝีมือเจ้าหน่อย เกรงว่ายังไม่ได้นะขอรับ ร่างกายของเขานั้นยังอ่อนแอยิ่งนัก อีกอย่างวรยุทธ์ภายในร่างกายเขายังอยู่แค่ระดับสี่เท่านั้น คงไม่สามารถเป็นคู่มือให้กับท่านได้หรอก ชิ ที่แท้ก็เป็นพวกไม่เอาไหนนี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าให้ข้าเห็นว่ามันทำงานน้อยไปล่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นมันต้องเอาชีวิตเข้าแลก ท่านเจ้าโปรดวางใจ หากว่าเขาทำน้อยไปอย่างหนึ่ง ข้าจะชดเชยในส่วนที่เขาทำขาดไปเอง พวกเจ้าฟังข้าให้ดี วันนี้จะมีพี่น้องของเรามาเยี่ยมท่านเทพสู ดูแลนกกระเรียนของพวกเขาให้ดีด้วย ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตอันต่ำต้อยของพวกเจ้า ขอรับ วันนี้มาหาศิษย์พี่ซูเพื่อเรียนวิถีแห่งเต๋า พวกเจ้าได้เอาของฝากแทนคำขอบคุณมาด้วยไหม การฝึกไม่กี่วันเนี้ย ของฝากแค่นี้จะไปคุ้มค่าสำหรับศิษย์พี่ซูหรอ ฮ่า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  อูวี อย่าไปสบตาเทพสวรรค์โดยตรงล่ะ ขอรับขอบคุณผู้เฒ่าซุนที่เตือนขอรับ ถ้าหากไม่ใช่เพราะได้รับผลจากผงรากวิญญาณแล้วล่ะก็ ข้าก็คงจะได้เป็นหนึ่งในพวกเขาแล้ว ช่วงบ่าย เจ้าตัวน้อยของข้า ใครบังอาจ ฝีมือใครกัน ศิษย์นอกนิกาย ชื่อถูจิน เมื่อครู่ใครเป็นคนดูแลกระเรียนสวรรค์ของข้ากัน มันคือฝีมือของเจ้าอูวีขอรับ เจ้านั่นเป็นคนดูแลกระเรียนสวรรค์ของท่าน ไอเด็กใหม่ถือว่าเป็นข่าวซวยของแกแล้วกันนะ อะไรกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้านะขอรับ ตายซะ เป็นแค่ศิษย์รับใช้ชั้นต่ำ ลิอาจมาทำให้เจ้าตัวน้อยของข้าได้รับบาดเจ็บงั้นหรือ ท่านเทพสวรรค์กระเรียนสวรรค์ของท่าน ข้าผู้นี้เป็นคนดูแลเอง ท่านโปรดยกโทษให้เขาเถอะ ไอ้เจ้าเจ้าสวีนั้น มันจงใจใส่ความมาที่ข้า ข้าจะไม่ยอมทำให้ท่านผู้เฒ่าซุนต้องลำบากเด็ดขาด ใครทำคนนั้นก็ต้องรับ ไฉนถึงต้องให้คนอื่นมารับแทน กล้าดีนี่ ข้าเกลียดนักไอ้คนที่มันโง่เง่าที่เต็มไปด้วยความกล้าเนี่ยแหละ ครั้งนี้คนที่ทำเรื่องสมควรตาย ถ้าไม่เชือดไก่ให้ลิงดู พวกเจ้าก็คงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เจ้าพูดได้ถูกต้อง สงสัยต้องจับพวกสวะนี่มาสั่งสอนให้เข็ดหลาบสักครั้ง ตายไปซะ คิดว่าคงไม่รอดแล้วนะ ช่างมันเถอะ ซื่อถูจิน ตายได้เสียก็ดี พวกเราไปกันเถอะ แขกแขกเวรเอ้ย ภายในสองเดือนนี้ข้าจะต้องเข้าร่วมอาณาจักรเทพสวรรค์ให้จงได้ ความแค้นและบาดแผลทั้งหมดในวันนี้ สักวันข้าจะต้องคืนมันกลับไปให้พวกเจ้าทั้งหมด ยังมีไอ้เจ้าเจ้าสวีอีกคน ไอ้สารเลวที่ก่อเรื่อง เจ้าก็อย่าคิดว่าจะรอดไปได้ล่ะ อูวีข้ารู้เจ้าจะต้องแค้นพวกนั้นอย่างแน่นอน แต่ว่านะ เจ้าไม่สามารถที่จะไปแค้นได้ไม่สมควรที่จะแค้นคนธรรมดาอย่างพวกเรา ไม่อาจไปต่อกรกับชาวสวรรค์ได้หรอก อูวีรับปากข้าสิ ข้า ช่างเถอะ ท่านผู้เฒ่าซุน ทำไมท่านถึงดีกับข้าเช่นนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอก คงเป็นวาสนาละมั้ง ชั่วชีวิตของข้าก็มาถึงปูนนี้แล้ว แต่เจ้ายังเยาว์วัยนัก ดังนั้นข้าก็แค่คิดว่าเจ้าควรที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อย่าเป็นเหมือนอย่างข้าผู้นี้ที่ถูกกดขี่ย่ำยีมาตลอดชีวิต ท่านผู้เฒ่าซุนขออภัยด้วยขอรับ มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ข้าไม่อาจรับปากท่านได้ ในเมื่อมีกายาเพชรอมตะนี้อยู่กับตัวแล้ว ข้าจะมุ่งมั่นเพื่อที่จะเข้าร่วมอาณาจักรเทพสวรรค์ให้ได้ ความแค้นในครั้งนี้ข้าจะชำระคืนให้ทั้งหมด สิบวันต่อมา สิบวันแล้ว ดูเหมือนว่าระดับของกายาเพชรอมตะนั้นจะอยู่ห่างจากขั้นที่สามเพลิงสีทองผ่านกระดูกไม่มากแล้ว มีคน แย่ละสิ มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการฝึกมากเกินไปจนลืมสนใจสิ่งรอบข้าง เจ้าไอ้ขยะไร้ค่านี่ดูเหมือนว่าเจ้าจะอายุยืนนะเนี่ย ท่านเจ้าซุนอู้เต้าบอกว่าร่างกายของไอ้หมอนี่มันอ่อนแอ แต่ว่าโดนแส้นั่นฟาดเข้าไปกลับไม่ตาย ข้าก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆ ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเอาไว้นะเนี่ย อูวี แกมีสมบัติล้ำค่าอะไรแอบซ่อนเอาไว้เหรอ เป็นสมบัติลับหรือยาวิเศษอะไร ไหนเอาออกมาซิ ไม่งั้นก็ตายซะ ข้าไม่มีของอะไรให้ทั้งนั้น ดูเหมือนว่าวรยุทธ์ของไอ้เจ้าเจ้าส่วนนี้จะอยู่ในระดับที่สี่ที่มีพละกำลังอยู่ในระดับเทียบเท่ากับม้ายี่สิบตัว มากกว่าข้าสองเท่าได้ เหมือนว่าคงต้องออกแรงสักหน่อยแล้วล่ะ ท่านเจ้าไอ้หมอนี่มันปากแข็งซะจริง ถ้างั้นพวกเราจัดการมันก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ขอรับ งั้นข้าให้โอกาสเจ้าได้แสดงฝีมือ ไปถอนฟันมันออกมาดูซิว่ามันยังกล้าปากแข็งอีกไหม